เฮ้ยนี่พ่อก็นอนอยู่แถวเนี้ยลูก
แล้วพ่อไม่กลับบ้านเลย
ไม่ได้กลับเลย ไม่กลับเลยเป็นห่วง เป็นห่วงนี่คือไม่ได้เป็นห่วงอะไรนะเป็นห่วงรถก๋วยเตี๋ยวพ่อเนี่ย
เครื่องมือทำมาหากินหลักของเรา
จอดไว้ตรงนี้เลย เอาจริงๆที่จริงเป็นห่วงเมื่อวานเห็นบอกว่ามีหลายคนเลยที่ยังไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวพ่อใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า วันนี้เดี๋ยวพ่อจัดให้สักหน่อยดีกว่าไหนไหนไหนใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวบ้างใครกินก๋วยเตี๋ยวบ้าง
ครับ ผมฝั่งนี้ยังไม่ได้กินเลย
นะ นะนะ
เอ๊ะอยากกินเหรอ
ครับ
เดี๋ยวพ่อทำสดๆให้ดูเลยวันนี้นี่
โอ้ยครับพ่อ
นี่เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนี่เหมือนในฉากเลยนะ
เหมือนเป๊ะ
เออนี่เลย
ขาดแค่น้ำซุปไม่มี
สำคัญตรงนี้นี่แหละเนี่ยบะหมี่ลุงชัยไร้เทียมทานนี่มันต้องมีเกี๊ยวอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ใส่ผงชูรสนะพ่อ
ผงชูรสใส่ไปเรียบร้อยแล้วลูก
เยี่ยม
เออนี่นะแต่ว่าอันนี้คือส่วนดีอันหนึ่งนะเวลาเวลาเรามีฉากก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือไม่ต้องพึ่งข้าวกองถ่ายเลยอ่ะ อิ่มก๋วยเตี๋ยวเป็นอย่างนี้เลยนะ
ครับ
แล้วอร่อยจริงเลยนะพ่อตอนนั้นน่ะอ่า
อร่อยด้วยนะ เออพ่อนี่กินประจำเลยหมูไม่สุกด้วยนะ อ่าในเรื่องก็ต้องมีกากหมูอย่างนี้ด้วยนะฮะ
แล้วใส่อะไรต่อครับกากหมู อันนี้คือปรุงมายังครับพ่อ
เออ อุ้ยอันนี้อร่อยมาตั้งแต่แรกแล้วลูก
อ๋อเหรอสำเร็จรูปหมดแล้ว
เหมือนอย่างที่สกายบอกไงใส่ผงชูรสไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ นี่คือเรียบร้อยแล้ว
อ่านี่พ่อเบิกเลิกให้ก่อนนะชามนี้ของใครของใครของใคร
อุ้ย ไอวิวคือน้ำลาย
โอ้ย
วิวอยากเอา
วิวลูก
ตายแล้ว
วิวท่าทางเหมือนจะหิวจริงนะลูกนะ
วันนี้ลวกเส้นปะคะ
ลวกแล้วนี่กินได้จริง
เมื่อวานกระซิบมาว่าไม่ได้ลวกเส้น
วันนี้คืนนี่ปรุงปรุงเรียบร้อยหมดแล้วนี่
เอา อันนี้เรียบร้อยมาเรียบร้อยคืออันนี้พร้อมกินเรียบร้อยนะอันนี้พ่อเบิกเลิกให้ก่อนแต่เดี๋ยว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 จะมีอีกชามหนึ่งไหนใครอยากกินบะหมี่ฝีมือลูกชายสุดหล่อผมบ้าง
อ่า
ขอเช็คเสียงหน่อยดีกว่า sound check ว่าเป็นแฟนตัวจริงกันหรือเปล่า อีมินา เอ้ย
ไปพ่อกลับไปกินเหล้าต่อนะพ่อ
ของแท้ว่ะของแท้ ฮะโอ้โหเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะร้านบะหมี่เราเล็กกระจิ้นเล่นจะเลี้ยงยังไงคนทั้งหออ่ะ
ขยายกิจการไหมพ่อ
เอ่อ พ่อว่าพ่อไปเติมเหมือนดีกว่าพ่อไป
อ่ะโอ้
เอ้ย
โอ้
พ่อพ่อเดี๋ยว
เอาไปแล้วเหรอพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อน
พ่อพ่อพ่อเดี๋ยว
เพราะพ่อต้องเติมลูกพ่อต้องเติม
แต่ก่อนพ่อไปเติม
ก่อนก่อนไปก่อนไป
พูดอะไรกับแฟนๆสักนิดนึงพ่อสักนิดนึง
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดไม่ได้ไปเติมอะไรอย่างนั้นนะฮะคือแหมน้องๆเยาวชนหลายๆคนอาจจะดูกันอยู่เยอะนะ
ครับผม
เติมที่ว่าเนี่ยก็คือเติมสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองจริงไหม
ครับอ่าครับครับผม
เหมือนกับที่เราได้มาเจอกันในวันนี้เป็นเพราะว่าคนดูทุกๆคนเนี่ยเขาได้ดู High School Frenemy เขาได้เติมกำลังใจให้กับตัวเองไปแล้วนั่นเองนะฮะเลยทำให้เราได้มาเจอกันในวันนี้นั่นเองนะฮะขอบคุณทุกคนมากๆเลยผมให้เจอหน่อยครับผม
ขอบคุณครับ
แต่ในอีกด้านหนึ่งอีกมุมหนึ่งนั่นก็คือว่า พวกเราเองทุกๆคนนะฮะก็ต้องตั้งใจเพียรพยายามเหมือนอย่างหลายๆฉากที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่ที่ recap ไปเนาะเพื่อจะมีผลงานดีๆอีกมากมายนะฮะมาให้ทุกๆคนได้แบบว่าเติมกำลังใจไปพร้อมๆกันนะครับก็ขออนุญาตฝากให้น้องๆทุกๆคนนะฮะไม่ใช่แค่สกายกับนานินะครับฝากให้ทุกคนเนี่ยได้ support น้องๆนะฮะเป็นแฟนเป็น friend เขาเรียกอะไรนะคอนเสิร์ตวันนี้ Friend
เป็นโนมินอนครับ
Phenomenon ปรากฏการณ์ของการเป็นเพื่อนแบบนี้ support กันไปยาวๆเลยนะครับผมได้ไหม
เย้
สุดยอดสุดยอด
ฝากติดตามผลงานพี่เต้ด้วยนะครับ
ขอบพระคุณนะคร
คั
บ
พี่เต้มีผลงานอะไรฝากครับ
รับเจม
นี่ครับผม
สวัสดีครับ
ต้องไปดูอีกสักรอบนะฮะ High School Frenemy <laughs> รอบที่สองรอบที่สามจะไม่เหมือนเดิม คุณจะเห็นอะไรมากขึ้นกว่าเดิม นักแสดงทุกคนตรงนี้เป็นนักแสดงคุณภาพเน้นๆแน่นๆตรงนี้นะฮะฝากไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้พ่อไปเติมได้ยังลูก
ครับ
อ่ะไปเถอะ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณนะครับแล้วเจอกันครับเจอกัน
ขอเสียงปรบมือให้พี่เต้หน่อยครับ
ครับขอบคุณครับพี่เต้สวัสดีคร
ครับขอบคุณครับ คัรับ
บ
อ่ะอีกจานหนึ่ง
อ่ะแต่ว่าเมื่อวานผมทำไปละวันนี้ อย่างที่บอกไปที่เคยบอกไปว่าในชีวิตเซน priority หลักคือพ่ออันที่สองคือไอชิน งั้น วันนี้ พ่อไปเติมละแล้วเกิดถ้าผมไม่สบายต้องมีเพื่อนคนนี้มาทำก๋วยเตี๋ยวให้ได้ กิจการจะได้ไม่ล่มจมมาไอชิน วันนี้จะสอนทำบะหมี่ หมูแดง กากหมู เริ่มจากใส่เกี๊ยว ใส่หมูแดง ใส่ผักบุ้ง เฮ้ยผักยังไม่ลวกไม่ต้อง กากหมูเลยกากหมูเลย พี่ฝนอยู่ดูอยู่อย่าด่านะเดี๋ยวหาว่าไม่สนิทกับอุปกรณ์อีก ขอเรียกขอเรียกขอเรียกสองที ได้แล้วครับ ขอสองนี้
ป๊อกป๊อกครับ
อ้าวเสิร์ฟให้เพื่อนครับ
เจเจอยากเห็นนานี้ป้อนสกายป่ะ
เจเจเจ พี่คือเมื่อกี้
เอออยากเห็น เมื่อกี้ผมเห็นผมก็อิ่มแล้วนะจริง เออ ๆเออรู้สึก ผมรู้สึกอิ่มแล้วอิ่มอกอิ่มใจ
อ่า
ใช่ใช่
รอ อ้าว
อ้าว
แต่เสียน้ำใจกินให้เพื่อนหน่อยป่ะ
อ่า ครับกินหน่อย
นานี่หันผิดหันหันผิดฝั่งหรือเปล่า
เออ โอเคครับ
อืม
หืม อ้าวโดนโดนหมดเลย
หอมน่ากินน่ากิน
ครับนะ
ลองไหมอะชามนี้
เออมองก่อน
ฝั่งขวามือสนใจไหม
อย่าง
ลองชิมไหมลองชิมไหม
ไปบอนนี่
เออมันกินได้
กินเองด้วย เออ เออ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ฝั่งนี้อิ่มหมดแล้วค่ะ
พี่สเตทบอกพอแล้วพอแล้ว
อ่าก็ประมาณนี้ อร่อยไหมอร่อยไหมเอาความจริงอยากรู้อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อยไหมอร่อยอืม อร่อยอร่อย
ตามึงแข็งโป๊กเลยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
อนุญาตกินน้ำนิดนึง ไอพร้อมกินน้ำทำไมไม่ได้กินกับเขาไหมอ่ะ
กินกิน
อ๋อกินเหรอ
เปิดก่อน
ทำไมเงียบจัง
ก็รอเขากินน้ำโอ้โหจังหวะกินน้ำเนี่ยแฟนๆเขาชอบแคปรูป
อ๋อ
พอกินน้ำเท่จัง
จริงเมื่อกี้เขาจะไปกินคนเดียวคุณไปบัง
อ๋อ ผมไปบังเฟรมี่ผมไหมเนี่ย
เฮ้ยบังเลยบังเลย